ตอนนี้จุดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการแนะนำส่วนผสมนะครับของผัดซีอิ๊วมีอะไรบ้าง นี่ครับ หมูหมัก อันนี้เราหมักไว้แล้วนะครับ หมูหมัก แล้วก็กระเทียมสับครับ ไข่ไก่ แล้วก็ เส้นใหญ่นะครับ นี่ครับ เส้นใหญ่นี้นะครับ เราซื้อมามันจะติดกันก่อนเนาะเราต้องทำการยีขี้เส้นออกให้แยกออกจากกันก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็ ผักคะน้านะครับ อ่าผักคะน้านี้เราก็ต้องทำก่อนเนาะ ทำการล้างครับนะครับ ผักคะน้า ทีนี้เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันเลยครับผม ส่วนผสมเดี๋ยวจะบอกในตอนทำเลยนะครับผม ใส่น้ำมันครับ น้ำมันก็ใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ รอให้น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ เอาน้ำมันเกลี่ยกระทะก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะเนาะ อ่ารอให้น้ำมันร้อนครับ พอน้ำมันได้ที่แล้วก็ใส่กระเทียมสับไปเลยครับ อ่า ครับ เราเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนครับ แล้วเราค่อยใส่หมูไปนะครับ อ่ากระเทียมเริ่มหอมแล้วครับ กระเทียมเหลืองนะครับเราใส่หมูได้เลยครับหมูหมักครับ อ่า ใส่เลยครับแล้วก็ผัดครับ ก็ เวลาผัดก็คนให้หมูนะครับไม่ให้หมูติดกันแต่นี่หมูเราหมักมาแล้วมันก็ไม่ติดนะครับ หมูก็จะนุ่มครับผม ผัดหมูให้สุกนะครับ ครับตอนนี้หมูสุกแล้วนะครับ ไฟเราก็ ใส่เส้นเลยนะครับ นี่ครับ เส้นเราใส่ผัดเลยครับ อันนี้ทำกินเยอะนะครับ ก็เลยผัดเยอะหน่อย ทำกินเองเนาะ <laughs> อ่าเพิ่มไฟนะครับผัดเส้นให้หอมครับ เวลาผัดก็ใช้ปลายตะหลิวนะครับเนี่ยครับ ใช้ตรงนี้นะครับ อ่ายียีครับนี่ ยีไม่ให้เส้นมันติดกันนะครับ ผัดเส้นให้มันโดนกระทะให้มันโดนความร้อนให้เส้นมันหอมก่อนครับ หอมกลิ่นไหม้ครับหอมกลิ่นกระทะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะปรุงรสนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนครับ ซอสปรุงรสนะครับ หนึ่งช้อนครับ น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยสองช้อนนะครับ อ่า ผัดครับหยีไป แล้วก็ซีอิ๊วดำครับหนึ่งช้อนครับ ซีอิ๊วดำหวานนะครับผมใช้เป็นซีอิ๊วดำหวาน ที่ใช้หนึ่งช้อนก็เพราะว่าเราผัดเยอะนะครับถ้าใครผัดกินแค่จานเดียวกินคนเดียวก็ใส่หน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ผักคะน้านะครับ อ่าผักคะน้านะครับ อันนี้ผมก็ใส่ผัดเลยนะผักคะน้า แต่ถ้า ทำในตามร้านอาหารทั่วไปบางทีเขาก็ทำการลวกก่อน ครับผม ลวกก่อนแล้วก็ค่อยนำมาผัดครับเพื่อให้มันสุกง่ายแล้วก็เพิ่มความเร็วและความว่องไว แต่นี้เราผัดกินเองอยู่บ้านเนาะ ก็ผัดเลยครับ ผัดให้ผักมันสุกนะครับ อันนี้เราผัดเยอะเราก็ใช้เวลานานหน่อยเนาะ หมูก็จะนุ่มด้วยเพราะหมูเราหมักก่อนครับหมักก่อนแล้วค่อยมาผัด อ่าทีนี้เราก็ ใส่ไข่ครับ อันนี้ทำกินเองนะครับ ใส่ไข่แล้วแต่เราชอบเลยใส่เยอะใส่มากใส่น้อย อ่าเราก็เกลี่ยขึ้นมาครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ ใส่ไข่ครับ อ่า อันนี้ผมใส่สี่ฟองเลยครับ ชอบครับใส่ไข่เยอะทำกินเองก็อย่างนี้ครับ ถ้าทำขายนะครับ ส่วนมากร้านค้าเขาก็ใส่ไข่แค่ฟองเดียว ต่อหนึ่งจาน อ่าแล้วเราก็ยีไข่ให้มันสุกนะครับ เพิ่มไฟหน่อยก็ได้นะครับ เพิ่มไฟให้แรงขึ้นเพื่อให้ไข่มันสุกเร็ว เพิ่มไฟให้แรงขึ้นนะครับ เพื่อให้ไข่สุกง่ายๆครับ ให้ไข่สุกไว แล้วเราก็คนๆครับ คนไข่ให้ไข่มันสุกครับ ให้ไข่มันนี่ครับ หอมมากเลยครับ หอมไข่แล้วก็เส้นนะครับ อ่าพอนี้ไข่สุกแล้วครับ เราก็เอาเส้นมากบเลยครับ อ่า ผัดให้เข้ากันเลยครับ เราก็ผัดประมาณนี้นะครับ เราจะไม่ใส่พวกซอสใส่ซีอิ๊วขาวเยอะมากจนเกินไปมันจะทำให้เค็มนะครับ ทีนี้เราก็ยังไงผัดซีอิ๊วเราก็ต้องกินกับปรุงอยู่แล้วเนาะ ใส่น้ำตาลใส่พริกป่นใส่น้ำส้มใส่น้ำปลาแล้วแต่คนชอบเผ็ดหวานชอบเปรี้ยว ครับ ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วทีนี้เราก็ดับไฟเลย ตักใส่จานนะครับ พร้อมเสิร์ฟ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ผัดซีอิ๊วครับ อ่า ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจทำผัดซีอิ๊วก็อยากทำแบบรสชาติแบบผมก็ลองไปทำตามดูนะครับผม อร่อยครับ รับรองครับ อ่า เสร็จแล้วผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนะครับ ใครอยากไปทำกินก็ไปทำกินนะครับ ฝากกด ไลค์ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ที่ช่องหนุ่มลิศซึม Channel ครับผม สวัสดีครับ